เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE กันอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพาไปดูตามปกคลิปเลยก็คือจะพาไปดูเป็นตัวอาวุธใหม่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีรั่วไหลเข้ามาแล้วนะสำหรับปืนอัปเกรดเดี๋ยวเราเข้าผิดแน่ <laughs> เป็นปืนอัปเกรดกระบอกที่เท่าไหร่เอ่ยโหเยอะมากๆล่าสุดนี้ก็คือจะเป็นตัว MP5 Platinum Divinity นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จะเป็นกระบอกที่9นะครับไม่นับตัวนี้ก็คือจะเป็นกระบอกที่ 9 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ล่าสุดก็คือจะเป็น MP5 อันที่จริงเนี่ยผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับตัวM4A1 ที่เป็นตัวปืนมังกรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปืนมังกรเนี่ยจะเป็นกระบอกที่3นะครับกระบอกแรกคือจะเป็น AK มังกร กระบอกที่ 2 ก็จะเป็น M1014 นะครับตัว2ลูกซองเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คือจะเป็นตัว AK นะครับนี่เป็นการเรียกมังกรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าท่าทางตัวเรียกมังกรตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมันคือมังกรสีแดงนั่นเองนะมังกรอย่างแท้จริงเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นมังกรฟ้าใช่ไหมตัวนี้เอ้ยไม่ใช่นิสกาอันนี้คือจะมังกรเขียวแล้วก็จะมีมังกรแดงนะครับก็คือจะเป็น M4A1 นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นค่า status แล้วก็พวกกล่องศพพวกกระเป๋านะครับมันก็จะ bug อยู่เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าก็จะพาไปดูท่าทางหน่อยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมเลยละกันนะครับไปกันเลยและนี่เลยนะครับครับก็คือจะเป็นตัว M4A1 Infernal Drago นั่นเองนะครับผู้ชมครับก็ในเลเวล1เนี่ยมันยัง bug อยู่นะครับนี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟ beta เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้มันยัง bug อยู่เดี๋ยวผมก็ขอต้องใช้เป็นเลเวล7นะครับนี่หูโคตรจะสวยนะครับเดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมดีกว่านี่ โคตรสุดอะดูดิ หน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครเบื่อมังกรก็อาจจะแบบไม่จัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่จัดทุกกระบอกอยู่แล้วนะตอนนี้ท่าทางคือแบบล้นแล้วนะวงล้อเนี่ยควรจะเพิ่มแล้วนะ GM มาเยอะขนาดนี้ต้องเพิ่มวงล้อแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูต่อมาเนี่ยอันแรกก็จะเป็นทางด้านปืนเนี่ยเลเวล1แล้วก็เลเวล7นะครับเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดเพิ่มเติมแต่เรามาดูอันต่อไปกันก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกล่องศพนั่นเองเนี่ยอาจจะเป็นแค่รูปย่ออย่างเดียวนะครับมันยัง bug อยู่นะครับเพราะว่าเขายังไม่เอาไฟล์ใส่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยมองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็อาจจะกำลังออกแบบเพิ่มเติมอยู่หรือเปล่าหรือไม่ก็ไม่อยากให้เห็นนะครับก็เลยไม่สามารถเห็นได้นะ <laughs> เอาว่าเห็นรูปย่อก็คงจะรู้แล้วว่ามันคือกล่องศพประมาณนี้นะเป็นเหมือนมังกรเนี่ยกำลังพักอยู่นั่นเองนะครับกำลังนั่งอยู่เลยครับผู้ชมครับและต่อมาก็คือจะเป็นทางด้านของกระเป๋านั่นเองนะครับนี่กระเป๋าตัวนี้เลย เป็นไงกระเป๋าเนี่ยเป็นหัวมังกรนะครับ Head Dragon เลยนะครับเลเวล3ก็คือจะเป็นตัว Dragon Bite นะครับผู้ชมครับนี่เลเวล1เลเวล2เลเวล3ถือว่าเป็นจินตนาการเอาละกันนะมันมองไม่เห็น <laughs> นี่เราใส่โอ้โห โคตรสวยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนดูบอกว่ามันเห็นอะไรมันไม่มีนะครับเดี๋ยว acting ไปก่อนอ่ะก็ถือว่าเดี๋ยวมันต้องสวยอยู่แล้วป่ะเป็นของ ตัว Legendary ใช่ไหมตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋า Legendary แน่เลยเนี่ยเพราะว่าอาจจะมาในตู้แยกนะครับและก็ที่ต้องการคือนี่เลยเนี่ย fireball เนี่ย ต่อยลงไปในดินเนี่ยครับ นี่ คล้ายๆท่าสแลมดังนะครับแต่ตัวนี้คือเท่กว่าดูหนักแน่นกว่าคือแบบต่อยแบบหนักแน่นมากนะครับนี่เรียกลูกบอลนะครับแล้วก็บึ้งไม่รู้ลูกบอลหรือว่าลูกอะไรแล้วครับเหมือน fireball นั่นแหละ fireball มันคือ fireball นะครับนี่แล้วก็ตัวมังกรก็คือจะเป็นมังกรจากขุมนรกแน่เลยนะครับมังกรขุมนรกนะก็จะออกมาจากตัว ใต้ดินเลยนะครับนี่ต่อย ฟึบ โคตรเท่นี่แล้วก็ออกมาแล้วก็พ่นไฟแล้วก็จับแบบนี้เลยเนี่ยเขาลูบหัวไปหนึ่งทีนะเพื่อความเชื่องนะ <laughs> และอีกอันหนึ่งที่มันบั๊กอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะมันก็คือจะเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นโทเค็นตัวนี้เกล็ดมังกรนั่นเอง AK47 เอ้ยไม่ใช่จะเป็นตัวRes Vulcanite นะครับก็คือจะเป็นของตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นของ M4A1 นะก็คือจะเป็นวัสดุหลักในการพัฒนา skin M4A1 ของเรานั่นเองเนี่ยก็จะสามารถสุ่มได้เมื่อตัวปืนมานั่นเองนะถามว่ามาตอนไหนเหรอก็หลังจากอัปเดต patch ประมาณเดือนหนึ่งนะครับหรือครึ่งเดือนนะครับก็จะมาแล้วนะครับโอ้โหอัปเดต patch ก็ปลายเดือนนี้ปะผมไม่มั่นใจนะครับโอ้ก็ยาวๆอยู่นะครับก็เตรียมตังค์มีโอกาสเตรียมตังค์แล้วครับเดี๋ยวเราเห็นท่าทางกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหรือว่า detail ของมันดีกว่าครับนี่เลยนะครับโมเดลของ M4A1 Infernal Drago นะครับโมเดลใหม่นะครับสวยมากนะครับนี่คืออัปเกรดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่าเนี่ยเลเวล1เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายรุนแรงกับ ice wall ใช่หรอเอ้ยทำไมมันซ้ำกันหมดเลยวะเป็นตัวM1014 ลูกซองยาวก็เป็นเหมือนกันปะสร้างความเสียหายกับ ice wall เนี่ยมันซ้ำซากบ้างซ้ำจริงอ่ะเลเวล3ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะจะเป็น baby dragon นะ <laughs> ยังเป็น baby dragon ที่ยังกำลังหลับอยู่ยังไม่เห็นดวงตายังไม่เห็นความน่าเกรงขามของมันนะพูดเยอะละ <laughs> เลเวล4ก็คือจะเป็นตัว M4A1 ตัวจะเป็นการเอฟเฟกต์การยิงปะทะเข้าเป้านั่นเองนะมันยิงเข้าศัตรูก็จะเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนไฟนั่นเองนะครับเป็นไฟนั่นเองแล้วก็เลเวล5เนี่ยก็คือจะเป็นการสลายนะครับนี่ยิงแล้วก็ตายปุ๊บก็จะเป็นตัวมังกรโผล่ออกมาพ่นไฟไปหนึ่งทีนะครับนี่ยามจัดเลยนะโคตรสวยนะผมว่านี่ ร่างสลายแล้วก็พ่นไฟไปหนึ่งทีโคตรเท่นะโอ้โหและต่อมานะครับในเลเวลที่6เนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มที่จะ max แล้วนะครับใช่ไหมมันไม่ค่อยต่างอะไรใช่ไหมเลเวล6กับเลเวล7เนี่ยก็คือจะเป็นร่าง max แล้วนะแต่ว่าก็คือยังไม่ปลดล็อก ability ปลดล็อกหรือยังปลดล็อกแล้วนะก็คือ ability ก็คือสร้างความเสียหายกับ ice wall รุนแรงนั่นเองก็เหมือนเดิมนะเหมือนกับตัว AK Dragon แล้วก็ตัว M014 เลยก็คือจะเป็นตระกูลของมังกรอันเดียวกันก็ค่า ability เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คร่าวๆเนาะและก็เลเวล7ก็จะเป็นตัวท่าทางพิเศษนะครับปลดล็อกทันทีเลยเมื่อถึงเลเวล7ครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นของเท่นะครับครับที่ต้องมีติดแล้วล่ะครับนี่เลเวล7โคตรสวยนะครับผู้ชมครับ น่าจัดปะ ดูกี่ทีก็แบบต้องมาแล้วปะ เป็นไงคุณครับก็พอหอมปากหอมคอนะพามาให้ดูพอหอมปากหอมคอนะเป็นไงเริ่มอยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะก็รอเลยนะครับสำหรับ patch หน้านะครับคุณครับก็ตอนนี้กำลังเปิดให้ทดสอบแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟ Advance นะใครที่ยังไม่เข้ามาทดสอบสามารถทดสอบได้นะครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับ Lucky Royale นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมชุดใหม่นั่นเองนะเหมือนชุด dragon อะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นธีมแบบมังกรขาวอะไรประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับนี่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเป็นตู้8 ทีการันตีนะครับหมุนเริ่มต้นแค่9 diamond เท่านั้นนะครับกิจกรรมเหลือแค่5วันเท่านั้นนะครับครับนี่สามารถมาสุ่มเลยแค่5วันสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับโอเคก็นี่ก็คือจะเป็นตู้สุ่มนะครับและก็นอกจากนี้คือจะเป็นตัวเติมครบรับ ice wall แล้วก็กล่องศพฟรีๆเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็น ice wall แล้วก็กล่องดวงใจผลึกมรกต FFWS นะครับกิจกรรมก็ 13 พฤษภาคมถึง 16 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะเพียงแค่เติมก็รับไปเลย2ชิ้นครับเติมครบ259เพชรก็คงจะประมาณนี่ไงคุณชอบ100 บาทเท่านั้นเองนะครับ100 บาทได้ทั้ง2อย่างเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่เสียเพชรด้วยนะเหมือนได้ฟรีๆเลยนะครับเป็น ice wall ตัว FFWS แล้วก็จะเป็นตัวกล่องศพนั่นเองนะครับกล่องดวงใจและต่อมาก็คือจะเป็นใบด้านน้ำตาแตกที่ผมใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับจะเป็นการ นำโทเค็นไปแลกได้สำหรับคนที่เกลือนะครับนี้ก็สามารถมาซื้อมาแลกกันได้นะอุ้ยมีทุกเซตเลยนะครับมีชุดเสือดาวด้วยนะ <laughs> ชุดมาป่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับชุดแบบดึกดำบรรพ์ฟิสโตนเนี่ย กล่องละ 25 diamond เท่านั้นครับสุ่มได้แล้วที่หน้าร้านค้าเลยนะครับนำโทเค็นมาแลกได้เลยนะครับอุ้ยคือแบบโคตรเท่นะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะสำหรับน้อง น้ำตาไหล เสียใจว่ะคนดูรักผมไหมเนี่ยโหลืมผมไปหมดแล้วมั้งเนี่ยโหหายหมดเลยในคนนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้หายกันหมดเลยนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนละกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
My kinfolk goes in my mouth, and they put 26s on benzos, dirt roads, backwoods. They got weed, but I been dope. Grandkid, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the.